สวัสดีครับ ป๋าจุ่ยคนสารคามนะครับผม วันนี้ได้มีโอกาสดีๆ ได้มาขอนแก่นครับ พอดีมาเยี่ยมน้องชายที่เป็น FC ซึ่งเขาก็ป่วยเป็นเกี่ยวกับเบาหวานนี่แหละครับ แล้วเขาก็ได้ไปกินอะไรผิดพวกเบียร์พวกเหล้าอะไรอย่างนี้ ก็เลยมาเยี่ยมเยียนกัน ซึ่งเขาก็ทานหินฟ้าแลบอยู่ แต่วันนี้ป๋าจุ่ยคนสารคามก็จะมาแนะนำร้านส้มตำที่อร่อยนะครับ อยู่ในขอนแก่นอยู่แต่บ้านศรีฐาน นี่ครับ สุดยอดนะครับเนี่ย <laughs> ส้มตำแซ่บอีหลี นี่ครับ คือน้ำปลาร้านี่อร่อยมากๆกล้าท้าเลย นี่ครับ มาตรงที่บ้านเขาจะมีซอย 23นะครับ ตรงนี้ ซอยจิตตมัย 5นะครับ อยู่แถวๆนี้ครับผม สุดยอดครับร้านนี้ อร่อยครับนี่ <laughs> มีเบอร์โทรไม่มี เดี๋ยวก็อะไรครับ ซอยจิตตมัย 5นะครับ จิตตมัย 5รับรองว่าเจอร้านส้มตำมีอยู่ร้านเดียวครับ อร่อยเลยครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับว่าสุดยอดขนาดไหน <laughs> ส้มตำอร่อยในเมืองขอนแก่นครับ ตำกุ้งมาครับมาเป็นข้าวเที่ยงน้ำกันครับเนี่ย
บอกเดียวสัตว์ บอกเดียวสัตว์โคกนั้นเลยทีเดียวมึงอ่ะ
พี่ปลาอบโอ่ง
ทอดไก่
ไก่ทอดครับปีกไก่ปีกไก่
ยางทุกอย่าง ทุกอย่างก็มี
อืม
โอ้ยครับผม
นายจุ้ยถึงบ่นายจุ้ย
ครับ
หวานทั้งจระเข้แม่ยายสมคักบ้าย
กินแล้ว
ยกไปไว้อยู่บ้านนะเพียง
ปลาคือต้นไงค่ะ
นี่สิขอสักต้นน้อยหนึ่งเด้อ
เราก็เห็น
เอาพันใหญ่มันนี่แหละไปเลี้ยงใส่กระถางให้สม
ซื้ออันนี้ แบบ
เป็นไงปลาแดกหลอด
แบบเนี้ย
มันอิ่มแล้วมันบ่อยากเลย
ฮะ อ๋อเขาต้องไปไว้อยู่แดดครับ
มากินข้าวจ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีจ้า
เอาน้ำมาแน่เลย
กินข้าวจ้าจ้า
มากินข้าว
เอา
เอิ้นคนมา
มื้อนี้มีหยังกินมื้อเนี่ย
อิ่มแล้วบ่อยาก
มีปลาอบโอ่ง
ปลาอบโอ่งตำฮุง
เอา Pa-Chui แนะนำในบางไหน แนะนำ
โอ้ยอยากกินไปแล้ว <laughs> เอิ้นแต่ว่ามากินข้าวน้ำกันนั่นแหละเนาะ
อีอิงมันบ่มาติมันนะกูแกล้งถาม มันจะมาหรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้ชวนมันมันจะมาหรือเปล่าไม่มีเงินค่ารถมันสนุก
เอาท่านผู้ชมวันนี้เรามาขอนแก่นนะครับ
อืม
มาเยี่ยมดาบยุทธแล้วก็น้องเอนะครับ
โอ้ยฮ้อนเนาะ
น้องเอนี่นามสกุลอะไรมิตสึเอะหรือยังก่อน
อืม
ตั้งไปโลด
สั่งไปเหรอ
แล้วก็วันนี้เมนูนะครับก็คือขึ้นชื่อที่นี่ก็คือ ส้มตำ
นี่
ปลาร้าที่แบบว่าน้ำปลาร้านี่เขาต้มเองหมักเองนะท่านผู้ชมแล้วก็
สุดยอดครับ
ปรุงเองนะครับอร่อยมากในขอนแก่นนะครับ
มันกินข้าวบ่เน่า
การันตีเลยครับเนี่ย
การันตีนะครับเอา
โอ้ฮ้อน
อยู่ถนนไหนป๋าค่อยบอกเขานะ
อืม
อันนี้ก็ไก่ทอดไก่ทอดนี่มีสูตรนะ
ปิด
ไม่ใช่ว่าเอาไปลงน้ำมันเฉยๆนะครับ
อืม
แล้วอันนี้อะไรป๋า
มันกินได้อยู่ทีเดียว
ปลาอบโอ่ง
ปลาอบโอ่ง
มันกินได้อยู่ทีเดียว
ปลาอบโอ่ง เอาท่านผู้ชมปลาอบโอ่งเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยเอาโชว์ปลาอบโอ่งหน่อย
นี
นะค่รับมีชื่อเสียงนะครับที่นี่
ครับสุดยอด
แต่ที่สำคัญวันนี้ผมขอกินสักคำก่อนว่าส้มตำเนี่ยมันเป็นยังไง
สุดยอดเหมือนเดิม
โอ้
อืม
มันมามีแหงเลย
อืม
เป็นไงหนูหล่อส้มตำ
อร่อยมาก
สมกับอยากน่ากินเนาะ
นี่เราเป็นเกาเราก็กินได้นะ
กดน้ำไม่มีนะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีเกาแล้ว
อิ่มแล้วกินข้าวมาแล้วเด็ก นั่นน้องท้อง
กินนั่นหลายกินอินทผลัมหลาย
ไม่สมกินได้ก็ค่อย
ใกล้กินสิบหาน
เอาพ่อตัว
เป็นอะไรที่ว่าขับรถ100 กิโลมากินส้มตำนะครับ
ตัว
ก็เสียมาแจกก็เสียมาแจกคนนี้คนละหมื่น
ช่วงนี้ เบิ้งกินข้าวนะครับบ่เป็นการเงิน
กับข่อยน้ำ เอาเลยลืม
<laughs>
โสกันเลยเปื่อยเสียดอก
ว่าเล่นไปกันไป
พอกันเรื่องเงินเรื่องทองไปสั่นล่ะ โอ้จะมันแซ่บคักพี่น้องแซ่บบ่หรอส้มตำอ่ะ
แซ่บ
ถึงใจบ่
อันนี้ตำทะเลกุ้งสดจ้า
เอาเหรอ
นี่จ้ากุ้งสดจ้ากินกับผักเยอะๆจ้า
อ๋อ
มันละมั้งละจำ
กินทุกผักเลย
กาท่าหมดเมี่ยงสาข้ามเนาะ
อ้ายกินได้น่ะข่อยกินท่านี้มัน
น้ำปลาแดกตำบักหุ่ง
ยิ้มกินข้าวบ่ได้อยู่เลย
<laughs> คนกับว่ากินข้าวคนกินแต่กับ
เฮามาอิ่มอินทผลัมไง
ยอมรับเลยตำบักหุ่งแซ่บไปเลย
แซ่บบ่บึ้ง
อืม ปลาแดกนัวดิ
ถามว่าพอโอนเงินไปให้ไป ยิ้มแก่
ใส่กันหน่อยติ
กินบ่ได้เลยมีในอิ่มมื้อเช้านี่ละกินข้าวเหนียว
แซ่บป่ะจ้ะ
แซ่บ
ท้องอืดแม่กินข้าวเหนียวหลายท้องอืด
เขาไปกินนั่นไหมนายเอ๋
ได้ปลาร้าแน่นอนใช่ไหม
เขาไปกินนั่น
วันนี้ได้อยู่
มันมือนี้ได้
โอ้ยกันได้ปลาร้าไปเลยจะขึ้นฮอดกันมาหากันที่เก่า
มา ยังกินหืนกินฮอดน้องซ้ายอยู่น้องซ้ายเบน
ได้แวะเข้าไปจ้ะ
ยังสิไปอยู่
กินอิ่มก่อน
น้ำจิ้มเมื่อกี้
เอาเอาไป
นางได้แล้ววะตีนายเอ๋
เอาอีบุหูคือกันกำลังฝึกยางมั้ง คือเพิ่น
น้ำจิ้มถนัดสีสวัสดิ์อ่ะ
ไก่คือบ่ไผกินนะเนี่ยไก่อ่ะ
เอ็มไอ้เปิดให้นะ
ไก่ที่เขาซื้อมาเนี่ย
ซื้อมาเจ้านะ
แซ่บอีหลีนะเอ๋
มามือบักเดียวมันนะ
แซ่บแซ่บ
อย่าเปิดน้ำให้แน่เดี๋ยวมือบ่มึนโอ้มึนปะนะมือบ่มันน่ะ
มือมันลื่น
เออมันลื่น
อันนี้เปิดให้แม่ด้วยเนี่ย
มันออกแบบว่าที่แรกเขากินไป น้ำจิ้มนะท่านผู้ชม อันนี้มัน คือมันไอ้เหมือนถั่วลิสงแล้วก็สักพักหนึ่งมันจะออกเปรี้ยวๆเผ็ดปลายลิ้นนิดนึงได้อารมณ์เลย
ก็กลืน
ใช่ไหมพอกลืนแล้วหวานนี่ไง เรา ถนัดสีอยู่แล้ว
ขนาดสี
<laughs>
คือ
จะมีความเปรี้ยวความหวาน
ไม่เหมือนผมถนัด ฟรี
ถนัดฟรีเหรอ ถนัดฟรีถนัดสี
โอ้สุดยอดเลย
ช่วงป่ะจ้ะ
ช่วงแล้วบ่เมื่อกี้ง่วงเนี่ย
แซ่บแซ่บ
เมื่อกี้ไปบ้านนั่นแล้วง่วง
วันนี้อิ่มอินทผลัม
ยิ้มอินทผลัมนะเอ๋
โอ้กินมาตลอดสาย
เมื่อเช้าก็กิน
ไปบ้านนานาก็กินแตงโมกับ
ปิ้งไก่อยู่โกสุม
น้ำอีก
มันนี่เดินสายกิน
น้ำพุละแก้ว
บ่ทันไปหอดคนป่วยอยู่
ที่แรกสิมาหนีก้อนไปพุ่นก้อนท่านไอ้ท้องมันบกก้อนท่าน เป็นไร
พี่ว่าโอ้เป็นได้ละพี่โจเฮาพี่โจเฮาหอดใจเรา
อย่าลืมยาให้ลาวเด้อ
เหรอ บ่
ยา
ยาอยู่ในรถ
ยาไปเอาอันจังค่อยมาให้เราสองห่อก็ได้เด้อ
เครื่องดื่มสมุนไพรไม่ใช่ยา
เนอะ เออใช่ใช่เครื่องดื่มสมุนไพรเดี๋ยวเขาจะบอกว่ายาอย่างอื่น
ไม่ใช่ยาบ้านะ
มัน เราไม่ได้อย.คืออพยพเรายังไม่ได้
ยังไม่ได้อพยพ
เราก็ต้องเป็นเครื่องดื่มสมุนไพร
เครื่องดื่มสมุนไพร
ใช้ ในการบำบัดเบาหวาน ไขมัน
ความดัน
ความดันสูง
ความดันต่ำไม่ได้นะ
เส้นเลือดตีบ
หรือว่าใช้ในการฟื้นฟูไต
บำรุงไต
คือ
นี่ป๋า วันก่อนอ่ะว้าย
ไปเย็นแม่หยีกู
ฮะ
ฮะ
แม่ผมเลยตัดนะ
เข้าแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแน่แล้ว
มาตัดหรอกขึ้นแม่เมื่อ
<laughs>
ดีสิดีสิมัน
เรียกว่าพวกนี้บ่อย
บ่เห็นรูปแล้วหรอกเห็นแต่เขาสองคนดอก
เออ
บ่สนใจ
ผู้ใดบอกมา
ป๋าก็ยังคักถึงว่าเลย
นั่นแหละมันสั่นละมันจังดี
นี่แหละ ก็ ฝากด้วยนะครับเตือนฝากช่วยกันละแชร์กัน
ไม่ อย่างนี้ป่ะมันมีแฟนคลับมา
ว่า
ออกชื่อได้นะเพราะว่าเป็นแฟนคลับเรา
ได้
พี่สมบัติตำหนิงามนะครับเป็นแฟนคลับเรานี่แหละ เขาอยู่ ทางราชบุรี ฝั่งใกล้ๆเพชรนะครับ ค่าไตของเขา17กินชาหินฟ้าแลบไปได้1 เดือนท่านผู้ชม เกือบ34อ่ะ
นี่เห็นป่ะครับ
ค่าไตนะ อันนี้แกโทรมาอีกนะเนี่ยเพิ่งส่งไปเมื่อวานนี้เอง
กับ ช่วยพูด ประสบการณ์ของแม่อะไรนะที่ฉีดอินซูลินแล้วไม่ได้ฉีด
อ๋อคุณแม่หนึ่งคุณแม่หนึ่ง
แกทานได้กี่ห่ออะไรนี้
เดี๋ยวนี้เดือนกว่าเกือบ2 เดือนแล้วเดือน10 กว่าวัน
รวมแล้วกินหินฟ้าแลบในกี่ห่อใหญ่
2 ห่อ
2 ห่อใช่ไหม
จะเป็นสูตรพิเศษนะ
เป็นสูตรพิเศษ
เดี๋ยวนี้ เบาหวานเหลือ90
อ๋อแกเลิกฉีดอินซูลินเลย
เลิกฉีดอินซูลินตั้งแต่วันที่8 กรกฎาคม
กี่วันที่แกเริ่มไม่ฉีด
แกกินประมาณ เกือบ20 วันน่ะแกถึงเลิก
เดือนหนึ่งพอดีนะตีเดือนหนึ่งพอดี
แกแล้วก็พอวันที่8 กรกฎาคมมานี่แกเลิกเลย
นี่ครับ
คือเลิกฉีดไงเลิกฉีดแบบว่าคือไม่ได้ลดจำนวนลงนะ
หยุดเลย
คือการฉีดอินซูลินเนี่ยมันจะมี unit ใช่ไหม
ใช่ใช่
1 2 unit 3 unit 4 unit 5 unit 6 unit 8 unit 16 unit อะไรประมาณเนี้ย
ขึ้นอยู่เบาหวานขึ้นมากหรือน้อย
ใช่บางทีตอนเช้าเที่ยงเย็นก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะฉีดใช่ไหมแต่นี่เนี่ย เขาเลิกฉีดเลย ทุกเวลาเลย
เลิกฉีดเลย
เลิกฉีดตั้งแต่ไปวันที่8 กรกฎาคมมา
ก็ ฝากนะครับใครก็มาดูมาฟังก็แชร์ให้คนที่ป่วยเป็นอะไรก็ ดูแลกันครับ
ครับจากคนที่เป็นเบาหวานแล้วก็เหงื่อไม่ค่อยมีคนที่เป็นเบาหวานแล้วเหงื่อไม่ค่อยมีนะป่า
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เหงื่อนะโซกเลย แล้วแต่เป็นเหงื่อที่ออกกำลังจากกำลังกายนะกำลังกายกับเนื้อตัวของเราเนี่ย
คือมันเป็นอะไรที่ เนาะ
ใช่
ดีกว่า คือไม่ใช่ว่าดีกว่านะ เราจะไปทนกินยาหมอตลอดชีพมันก็ไม่ไหวนะ
คือบางคนกินมา25 ปีอย่างเช่นพี่วันนะเนาะ
ก็ไม่หายนะ
พี่วันกินมา25 ปี
อย่างพี่วันแม่หนึ่งใช่ไหมเนี่ยที่ว่าเลิกฉีดอินซูลินแกก็กินยาหมอมาตลอดเนี่ย
พี่วันก็ไม่ได้ฉีดแต่แม่หนึ่งน่ะเลิกฉีด
ยาหมอเป็นเข่ง
แต่พี่วันน่ะกินยาหมอเยอะ
นั่น คือบอกกันครับ มันเป็นอะไรที่ สุดยอดตั้งแต่ ป๋าChui กับโจฮักนะสารคามทำเกี่ยวกับสมุนไพรมาเนี่ย
ครับ
ฟลุกเพิ่งจะเจอนี่แหละ
ครับ
สำหรับหินฟ้าแลบ
เราก็ช่วยเหลือ ทั่วไทยนะ
ก็ร่ วม
นี่ป๋ารัฐฉานพม่าก็ยังสั่งซื้อนะ
ก็เกือบ20,000 อัพได้มั้ง
ครับ
ที่ทานตัวนี้ไปเนาะแล้วก็ดีขึ้นนะ
อืมครับผม
นู้เด็ก
อุ๊ยเอา
นี่แหละครับ
อ้อน
เอาเสีย
ยัง
แต่คนที่ไม่ดีคือยังไงพฤติกรรมการกิน
อ่าใช่ใช่
ไปกินเบียร์กินเหล้ากลับคืนมาแล้วก็เนื้อวัว
พวกเช่นว่าอาหารผัดผัดทอดทอดนะครับ แล้วก็พวกผลไม้
อืม
ซึ่งเบาหวานจะขึ้นสูงมาก ต้องดู
มีไปกินกูกินผู้เดียวมัน
แต่พอคนที่กินสูตรพิเศษเข้าไปนะป๋า
กินรส อิ่มแล้ว
อืม
เอาซ่อนตักมัน
กินข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วงน้ำตาลไม่ขึ้นเลย
เอาซ่อนตักน้ำจิ้มมันปลาจังบ่เหี่ย
ก็ไม่ขึ้นแต่ว่า มันก็เนาะ
คือมันต้องช่วยฟื้นฟูเรื่อยๆไง
ใช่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 
ต้องคอยดูตัวเองคือคนป่วยเนี่ยมันไม่เหมือนกันสักคน
อืมอ่า
ต้องมีใบนั่น
แต่ว่ามันค่อยๆฟื้นฟูว่าอันไหนที่เรากินพอ
ใบบักที่ฝรั่งไปเขา
หอมเปรย์
ประมาณ
อ่าใช่
เออใบหอมเปรเข้ากันดีเดีย
ไม่กินเยอะเกินไปไหนที่กินได้ก็กินพอประมาณกล้วยบวชชีเหมือนกัน
อืม
กับต้นหอม
นะพี่วันนะ
กับต้นหอม
<laughs> ก็ดูดูกันครับเพราะว่าเอาง่ายๆสบายๆเราไม่ต้องพิธีรีตองต้องหยิบซองนู่นซองนี่มาแล้วก็คุยกัน
แต่ว่าปะผมบอกอย่างนะตบท้ายนี่เนาะ
อ่ะ ตบท้ายเหรอ
ตบท้ายคือ พยายามทานชาสมุนไพรหินฟ้าแลบชนิดเดียว
ใช่
กินบ่เบิดปลาตัวเดียว
คืออย่าเอายาเคมีเข้ามายุ่งเกี่ยว แล้วค่าไตจะดีขึ้น
อืม
บอกเลยนะครับบอกเลย
คือนี่คือ ประเด็นหลักแหละครับเนี่ย
ประเด็นหลัก
เออเราต้องดูดีๆ คนที่เป็นโรคไตมีแต่กินยาเยอะ
อืม
เพราะมันไปตกค้างไง
ใช่ แต่อันนี้ก็คือว่ามันเป็น เราต้มเนาะป๋าเราต้มแล้วก็นะ
ใช่ ไอ้นี่แค่ ต้มเป็นชา
อือหือ
ตอนเช้า
แต่เราจะมีสูตรพิเศษกับสูตรพื้นฐานนะครับ
ครับผม นี่แหละครับ สิ่งดีๆของดีๆครับ จาก ป๋าChui คนสารคามแล้วก็โจฮัก
ณสารคาม
ณสารคาม ก็มี
นายรักต้นไม้
ช่องนายรักต้นไม้
แล้วก็ช่อง
ช่อง
ทองเอกไทยเดนมาร์กช่องลุงโจสมุนไพรนะครับ
นี่ครับ ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันนี่แหละครับผม
ก็มอบสิ่งที่ดีๆให้เนาะ
ใช่ครับผม เดี๋ยวเจอ
เราไม่ต้องทนยาเราไม่ต้องทนกินยาหมอ
ใช่ อืม
กินยาเคมีอีกต่อไปนะครับ
ครับ เรากลับมาทำงานได้อยู่อย่างปกตินะครับ
ป่ามีคนถามอยู่นะนิดนึง
ว่า
มีคนถามบอกว่าจะกินชา ต่อไปอีกนานไหมหมายถึงว่าถ้าอาการดีขึ้นแล้วก็สามารถกินห่างๆได้
คือสมมติว่าคนที่ทานไปแล้วซองแรกนะ
อืม
ระดับลดลงมาอยู่ที่100ซองที่สองอยู่ที่ปกติ
ห่างๆ
ซองที่สามเนี่ยห่อที่สามนะครับ อาทิตย์ละครั้งก็ได้
อาทิตย์ละครั้งสองครั้ง
3 วันครั้งก็ได้ขึ้นอยู่กับดูแลอาการเราไง
นี่ได้ข่าวว่าพี่ชายป๋านี่เป็นยังไงมั่งนั่นเดี๋ยวนี้
เดือนละครั้ง
ฮะเดือนละวัน
เออ
เดือนละวันเป็นเบาหวานนะท่านผู้ชม
ครับผม ก็
กินเดือนละวันนะแล้วอาการเขาเดี๋ยวนี้เป็นไงสีหน้าท่าทางปกติเลย
ใช่ ก็ปกติ ก็ปกติ ก็
ผิวพรรณดีวะ โหเดี๋ยวนี้เห็นทักทายเรานะประจำเลยแต่ก่อนแกไม่มีอารมณ์นะ
แต่สิ่งต่างๆพวกนี้ก็ต้องดูแลอาหารการกินเราด้วย
ว่าควบคุมมันนะควบคุม
ควบคุมอย่างของหวานเราก็ไม่ต้องกินถึงขนาดอิ่ม
กินพอนิด
กินพอหายอยากไง เพราะว่าอย่าลืมว่ามันกลับมาอีกมันก็เป็นได้นะ
ใช่
<laughs> อ่ะ
โอ้แซ่บ
โอเคครับผมแซ่บๆครับ
เอาไก่ใส่ในถุงแล้วเอาไก่ใส่นี่
บ๊ายบาย
แซ่บอีหลี